อ่ะทีมภาค
นี่จะเป็นแมตช์แก้มือหรือเปล่า
ทีมภาคเลยวะ ใครภาคผมก็พูดไปเรื่อย
มันแมตช์แก้มือหรือเปล่าฮะจังหวะนี้ อ้าวแล้วพี่เสื้อเหลืองพี่เสื้อเหลือง โอ้โหงานตั้งแต่ ช้อยเพลงอะ งานติดไม่ดีเลย ชาติก็รักแต่ชักไปแล้ว เมียวันด้า มันก็มีหวัง อ้าว อ๋อ สนับสนุนข่าวโดย
พัดลม
พัดลมตา
หีตะละเอ้ยหาตะลิเอ้ย
อืม หีตะลือ เพียงกระพือหีก็บานแล้ว
เฮ้ยมันอัดอยู่ มันอัดอยู่
สิบแปดบวกห้าสิบแปดบวกรายการนี้
ที่นี่คือคำเตือนสิบแปดบวก
Warning and the warning ฟังฟังฟิงฟองเดี๋ยวมาหนึ่งเป็น
ห้ามขีดเขียน
ฮัลโหล มันชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะ
โจไอศครีมเหรอ
เอ่อ I'm from Korea
I'm from Korea. My name is Brian.
My name is my aunt. I'm from Korea.
Yeah. I'm
How old are you? twenty-six twenty-four years old.
twenty-four year old.
ฝรั่งแบบ
From Korea.
เอ้ยนี่มันที่มันร้องเพลงอะร้องเพลงบทสวดอะมาโม แล้วฝรั่งมันเต้น บอกแล้วแจงทุ่มเท แอนทุ่มทิ้งแล้ว ยังไม่ตายแอน เฮ้ยลง
พี่เขาบอกกูไม่น่าวิ่งไปเลย
อารมณ์เหมือนคนอกหัก ตีแบบท่ามกลางสายฝน อ้าว
ถ้าผู้หญิงจะเป็นงี้ครับหญิงคู่ก็คือถ้าไม่ได้ก็คือปล่อย
มันเกิดจากความไม่เข้าใจ
ความไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
เฮ้ย อ้า
เอาแล้วยึกยักอีกแล้ว ไม่ได้ปล่อยนี่ไง
เฮ้ยมันก็ตกจังเลยวะ
ไม่ได้ก็ปล่อย
ไม่ไกลกูกลับบ้านเลยมั้งเนี่ยตกขนาดนี้ ตอนแรกจะนั่งโบมานะรู้ปะ ผมต้องคำนวณเวลากับแจงอะอย่าโบโบก็อยู่คู่สร้างขับมาถึงเราก็คงสิบนาทีแต่ลุยน้ำท่วมมาก็โอเคเราได้ถึงสักสองทุ่มสิบ สรุปฝนหยุดก็เลยขับมา อันนี้คิดผิดละ ไม่น่าขับมาเลย น่าจะนั่งโบ๊ทแต่แรก เฮ้ย เอียงวะ
ถ้าตอนนี้เป็นลูกแบตก็คือ มันก็คงรู้สึกว่ากูจะตกแล้วกูจะตกแล้วเอ้ย ลูกที่มันจะตกแล้วง่ายๆอย่างเงี้ยเอ้ยทำไมกูเหมือนแบบกูโดนดึงขึ้นมาเลย
ไม่ กูขึ้นมาได้ไงวันนี้เหรอ
เออ
เอาลูกง่ายๆนะเฮ้ยเอาไม่รับเหรอ นั่นไง ตอนแรกกะจะเลิกไว แล้วก็กลับหอ
อืม
ตกขนาดนี้ก็ไม่กลับแล้วเดี๋ยวกลับพรุ่งนี้ทีเดียว
โอ้ยอย่างเงี้ยกลับไม่ได้หรอก
ไปลุยรถติดตอนเช้าด้วยเหรอ
กลับไง มันจะสู้ชีวิตเกินไปแล้วถ้าอยากถ้าถ้ายังกลับ
เฮ้ยโอ้โห แบ็คแฮนด์อีกแล้วโอ้โหลูกนี้
โอ้ย
บล็อกบน
ทะทะลุหีไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
เขียนเสื้อ หยาบคายมาก
เมื่อกี้เสียงฝนเซนเซอร์ไปแล้ว
ไอ้เธอ ต้องเล่นอย่างนี้
ยังไงดึงเหรอฮะหรือผลิต เดี๋ยวว่าไปนี้
เหมือนอยู่นะ
ตอนเด็กเขาเป็นตัวตึงนะ
เหมือน
เป็นตัวตึงวิ่งไล่จับเลย
ตึงเลยเหรอ่ะ
ไม่มีใครไล่เขาได้
เหรอ
วิ่งไล่จับเล่นซ่อนแอบเนี่ยเขาเป็นตัวตึง
คือคือทำไมว่าวิ่งราวบ่อยหรือยังไง
อืม ขโมยตังค์ยายไปซื้อขนม
อ๋อก็ว่าถึงว่า
แล้ววิ่งหนียายยายบอกแจง
ก็ถึงว่าอยู่ หลบได้หมดอะไรเงี้ย
จุกจุก ยายก็วิ่งเป็นยายแคนนี่เลย ผสมยายสปีดนิดนึง
อย่า วิ่งกันรอบบ้าน ต้องถักแผ่นไม้ลงมากั้นปะที่ยายก็ข้ามไม่ได้ยายต้องทำลายแผ่น
ไม่ผักเป็นไม้รุ่นนี้สาดน้ำ
สัน
ยายกลัวลื่น
เอาเหรอ
แต่มีสร้อยคอด้วย ไอ้แจงใส่สร้อยคอด้วย โอ้โห ลูกนี้เก่งเหมือนที่เลยเก่งเหมือนที่เลย เก่งเหมือนที่เลย อ่าเสื้อเหลืองฮะ พี่เสื้อเหลืองไม่ยอมฮะเสื้อเหลืองไม่ยอมฮะเสื้อเหลือง
แหม แหม
แน
แหม่ แหม
โอ้โหลูกนี้
โหเล่นเล่นเส้นหน้าพอ
โอ้โห
ยังเหมือนที่นะ
พูดเหมือนจำทำเหมือนเดิม ออกแล้ว จริงๆไม่รับก็ได้นะ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
จริงๆไม่ต้องพูดใครนะ
พี่จิ๋มพี่จิ๋มเขาเขาพูดเขาพูดจริงๆไม่รับก็ได้นะ แต่รับทุกลูกเลยนะ
จริงๆไม่รับก็ได้นะ
แต่จะว่าไปนี่ ยังไม่เห็นพี่อันตีเลย
อาจจะยังนะอย่างเงี้ยเหมือนกันเหมือนกันปะ
หน้าแถว ไม่เป็นไร
อาจจะยังนะ
ฝึกไว้สักวันเราจะเป็นหน้าแถว
นะแถว มั่ว
แถวหน้า
เลยเป็นหัวแถวเอ้ยถูกแล้ว
เราจะเป็นแถวหน้าพี่จิ๋มบอก นั่น โอ้โห
ฝึกไว้เราจะเป็นหน้าด้านเฮ้ยหน้าแถว
อืม
หน้าแถว
โหนี่ผู้หญิงนี่เขาฮิตเอ็นสีเนี่ยสีชมพูเนี่ย
เอ็นอ๋อ
เนี่ยสีพูดมาอะไรเนี่ย ไม้ดำดำ เอ็นสีชมพู
ใส่แล้วตีเก่งบอก
ไม่
นี่
ชอบอยู่สีเดียวอ๋อ
ชอบไปมุมนั้นตลอดเลยหลาย
อ้าว เกมฮะ